สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นการแนะนำสินค้านะครับ ที่มีการปรับ Firmware เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือ EM-TNET นะครับเวอร์ชัน2.1 นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มคุณสมบัติในการตั้ง Alarm Relay ได้ นะครับ โดยเงื่อนไขของการ Alarm เนี่ยก็คือถ้า Temp นะอุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับค่า High หรืออุณหภูมิหรือน้อยกว่าค่า Low นะครับ เราสามารถใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับ High หรือ Low ก็ได้ หรือทั้งคู่ก็ได้นะครับ อันไหนที่ไม่ใช้ก็ตั้งให้มันมาเกินความเป็นจริง อย่างเช่นถ้าเราไม่ใช้ High เนี่ยก็ตั้งเป็น 999 นะครับ หรือถ้าไม่ใช้ Low ก็ตั้งเป็น 0 0 0 0 ไปนะครับ การ Relay Alarm เนี่ยจะมีผลต่อโหมดของ Steam กับ Steam Display เท่านั้นนะฮะ อันนี้แต่รู้รายละเอียดดูในคู่มืออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย ปรับเวอร์ชันแล้วก็เลยแถมประเด็นขึ้นไปอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการแสดงค่าอุณหภูมินะครับ เราสามารถที่จะให้แสดงศูนย์นำหน้าก็ได้ หรือ กรณีเนี่ย25 องศานะครับ ก็จะมี 025 แต่ถ้าไม่แสดงศูนย์นำหน้าก็จะกลายเป็น blank 25 แทนนะครับ โดยตั้งที่ รูปภาพอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูของจริงด้วยนะครับ การเข้าสู่การตั้งค่านะครับ เราก็ต้องทำ DIP ทุกตัวให้เป็น off หมดก่อนนะครับ ส่วนแผงรีเลย์นะครับ แผงรีเลย์ก็คือจะต่อสายเพิ่มขึ้นมาที่พอร์ตนี้นะครับ แล้วก็ใช้รีเลย์โมดูลตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดวัดอุณหภูมิที่ ใช้สำหรับหัวแบบ Type K นะฮะ อันนี้ก็ตามคุณสมบัติของเดิม พอเราตั้ง DIP เป็น off หมดแล้วก็เปิด power ได้เลยนะครับ ใน Steam Mode เนี่ย ก็ต้องต่อกับ Display ด้วยนะ จะเห็นว่าขึ้น Set นะ แล้วก็เมื่อกี้ AL ก็คือ Alarm Low นะ พอเราต่อ Display ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เราก็จะตั้งค่าได้แล้วนะ การตั้งค่าก็ให้ใช้ 2 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มแรกจะเป็นการ เปลี่ยนตัวเลขทีละหลักนะครับ นะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามที่ต้องการ แล้วอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นการเลื่อนหลักไปเรื่อยๆ อันนี้กรณี Alarm Low ถ้าเราไม่ใช้นะฮะก็เป็น 000 ไว้ พอกดปุ๊บก็จะเป็น Alarm High Alarm High เนี่ย อันนี้ผมลองตั้งเป็น 0 เปลี่ยนก็ได้เป็น 060 นะครับ 60 องศาสมมุตินะครับ แล้วก็นี่ก็มาถึงที่บอกว่า zero นะครับ ก็คือจะแสดงศูนย์นำหน้าหรือไม่ อันนี้ผมก็ขอตั้งเป็น 1 ไว้ก็แล้วกัน พอเราเสร็จปุ๊บ มันก็จะวนกลับมาที่ Alarm Low เพื่อให้ตั้งใหม่ ตรงนี้มันเซฟแล้วนะครับ เราสามารถปิดเครื่องได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ตั้ง Dip Switch ให้กลับมาเป็นโหมดใช้งานตาม คุณสมบัตินะฮะ หัว Type K อันนี้ก็จะเป็น 1 เป็น on 2 เป็น off ส่วน Steam Display Mode ก็จะ 3 4 เป็น on ไว้นะครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานปกติละ นะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอุณหภูมิก็ขึ้นนะครับ 28 องศาโอเคลองดูนะครับ เราจะ ทำให้ เซ็นเซอร์มันร้อนหน่อย ครับ ก็สังเกตที่บอร์ดรีเลย์ ยังร้อนไม่พอนะครับ 61 63 องศาปุ๊บรีเลย์ก็ติด นะครับ แล้วถ้าพอมันลงมาต่ำกว่า 60 ปุ๊บรีเลย์ก็ดับไปนะอันนี้ก็คือคุณสมบัติที่เพิ่มเข้ามาของบอร์ด ใน EM-TNET ในเวอร์ชัน 2.1 ครับ